ศูนย์ต่อศูนย์พี่ท็อปเปิด เปิดไม่เข้า พี่เสกโอ้โหไม่ออกครับแต้มแรกมาแล้วครับ
ออก แดงน้ำส้มได้แต้ม
โอ้โหแต้มแรกของบอลน้อยและเจ้าโป้ครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ วันนี้ครับใครจะรับ
หนึ่ง
เงินรางวัลหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไปครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าบอลน้อยโค้งเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟออกข้างเลยครับบอลน้อยครับ
ศูนย์ เสีย ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้มครับ มาแล้วครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ อุปสรรคคือลมครับโป้งตัดไป โอ้โห พี่ท็อปปล่อยออกครับลูกนี้โอ้โห
ออก ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
จบโป้งเสิร์ฟยัดตัวครับ เอาแล้วครับ มาแล้วพี่ท็อปท็อปส่งเสียงแล้วครับ เอาครับ เอาครับ ไม่กล้าครับกับพี่โยครับ มวยน้อยครับ แอดมวยน้อย
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ โอ้โหพี่เสกเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ เอาแล้วครับ เป็นแต้มแล้วครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
ของเจ้าบอลและเจ้าโป้งครับ
สองเท่า
สองเท่าครับ พี่ท็อปเสิร์ฟมาเจ้าโป้งหนึ่งเจ้าโป้งสองบอลน้อยลูกหน้า โอ้โห
ดี
เตะดีจริง
ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวส่ง
ๆ เจินกาลสินธุ์ครับได้รูปเดี๋ยวผมส่งให้สองต่อสามครับ
สอง สาม
ตัดมา วันนี้วันนี้ไม่ภูมิใจในฝีไม่ภูมิใจในฟอร์ม
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
อืมเจ้าเจิน
เปลี่ยนทรง
แน่นโมหด
ว่าหามเพิ่นในถ่ายรูป
ฮะ
ในถ่ายรูปบ่
สาม
บ่
เท่า
ทาย
ถ่ายอยู่
เออสามเท่าครับ ตัดไปว่าไงครับพี่ท็อปเปิดพี่เสกตามมายกหลังคอร์ดท็อปจันโอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม
ยังตามมายกเข้าจุดโฟกัสได้เหมือนเดิมครับพี่เสก
ชามเขียนสิซุปเลยติไปซุปเลยก็ได้
เจอกระสินธุ์ปีหน้านะ
สามสี่
ปีหน้า พี่ทำดื้อให้ทำเสื้อ
ทำเสื้อ
รับเสื้อแบบนี้
อันนี้
อันนี้เอเอ
เฮ็ดให้พี่เอว่าสิให้มันเตะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ของแอมมินครับ
อันนี้ของแอดมินอันนี้ของนักกีฬาจะมี
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
ข้างหลังด้วย
แคนแคนกุดครับ
โอ้โหอันนี้แขนแขนกุดก็คือยังเสือมันใจโอ้
โอ้ โอ้ แขน
แอดมินก็ได้
แขนสั้น ไม่ใช่แขนกูด
เซตที่เท่าไหร่
เซตที่หนึ่งครับ รอบชิงชนะเลิศ
สามห้า
สามต่อห้าบอลน้อยตัดไป
คือบ่สุก
ออก
ว้าพลาดออกไปเอา
เปลี่ยนทรง
ถอดเสียโชว์เลยครับ ตากลมหนาวครับ
หกสาม
ตัดมาโป้งมากป้ายยกขึ้นบอลน้อยบะขาม เรียบร้อย
ดีแดงน้ำส้มได้แต้ม
อื้อหือ สุดๆครับ ฝั่งบอลน้อยแพ้ลูกเสิร์ฟ ต้องรอชมครับ
หกสี่
หกต่อสี่ครับ ตัดมาโอ้โหบอลน้อยหนึ่งโป้งหนึ่งสองบอลน้อย โอ้โหเตะครับ
ดีแดงน้ำส้มในแต้ม
แดนน้ำส้มได้แต้มครับ
หกห้า
หกต่อห้าครับโอ้โหพี่ท็อปเสิร์ฟมาครับ สองบอลน้อย โอ้โหบอลน้อยบักขามครับ
ดี
สุดๆครับลูกนี้โอ้โห
แดงน้ำส้มได้แต้ม เป็นตก
โอ้โห สุดๆครับ ชิงที่สามใครชนะครับ เอกนัทครับชนะได้ที่สามไปนะครับ
หกเท่า
หกเท่าครับ ถอยเอ้ยท็อปจันทบุรี โอ้โห
ดี
สุดๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม
โอ้โห ส่งเสียงเลยครับพี่ท็อปครับอสท็อปครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ทหารพรานครับ พี่ท็อปครับ
หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ เจ้าบอลเสิร์ฟไปเอาแล้ว โอ้พี่เสกบินครับ โอ้โหเจ้าบอลเสิร์ฟดีครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
โอ้โห สุดๆครับ ถ้าบอลเก่งเจอเสกท็อปคงมัน
เจ็ด เท่า
เจ็ดเท่าครับคู่นี้ครับโป้งมากป้ายว่าไงท็อปปุ้ย
ดีครับก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม
โอ้โห สุดๆครับ เอาละครับ ทหารน้ำครับ
แปดเจ็ด
โอ้โห นะครับพี่ท็อปครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
จานเกี้ยงครับพี่ท็อปนะครับ จานเกี้ยง เอาละครับพี่ท็อปครับ จะเอาที่หนึ่งหรือจะเอาที่สองครับวันนี้
แปดเท่า
แปดเท่าครับ เสิร์ฟมาไอ้โป้งหนึ่งโป้งสองโป้งเขานั่นนะครับไอ้เข้าไปโอ้ยนะครับ อืมนิดเดียวครับพี่ท็อปครับยานเกี้ยงของเรา
แดงน้ำส้มได้แต้ม
บอลน้อยตัวเล็กหรือโป้งตัวใหญ่ ยืนคู่กับกันแล้วทำไมเหมือนเด็กกับผู้ใหญ่ โอ้เจ้าโป้งสูงครับร้อยแปดสิบครับแปดต่อเก้าตัดมาเจะบอลหนึ่งบอลสองโอ้ย
แปด เก้า ออกก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม เป็นทรง
นะครับ คู่นี้ครับเจ้าโป้งตัวสูงครับเจ้าโป้งร้อยแปดสิบนะครับ เจ้าบอลก็เลยดูเป็นตัวเล็กไปเลยครับเหมือนเด็กกับผู้ใหญ่นะครับ
เก้าเท่า
เก้าเท่าครับคู่นี้มันแน่นอนครับเบียดคู่ขี้ครับเซตแรกตัดไปพี่ท็อปหนึ่งพี่เสกสองพี่ท็อปโอ้โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม
นิดเดียวครับ เอาละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ381 user ครับ FC บอลน้อยจัดไปครับ คุณจิรพัฒน์
เก้า
ท็อปไม่ใช่อสนะครับอ๋อครับขอโทษครับโป้งจัดไป
สิบ
โอ้โห พี่ท็อปปล่อยออกครับ
ออก ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้มเก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับเจ้าบอลน้อย ตัดไปทางไหนไหน ตัดไปโอ้โหเจ้าบอลน้อยว่าเตะไม่ลงเลยครับโอ้โหพี่ท็อปครับโอ้โหเตะหนักมากครับ
ดีก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม
พี่ท็อปครับ ใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งครับเตะหนักเตะแรงเตะชัวร์ครับท็อปจันทบุรี
เปลี่ยนทรง สิบสองเก้า
เอฟซีไอโป้งครับจัดไปครับสิบสองเก้าโอ้โหพี่ท็อปครับโอ้โหเปิดพี่เสกตามยกพี่ท็อปโอ้โหว่าไงครับ free ball โอ้โหพี่เสกบอกเอาอีกโอ้โหปล่อยผมครับ
ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม
พี่เสกครับ โอ้โหจัดเองเลยครับโอ้โหมันจริงๆครับเตะจังหวัดไหนครับแอดจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้นะครับโอ้โหเสกท็อปคู่จริงๆครับ โอ้โหสุดๆครับ
สิบสามเก้า
สิบสามเก้าครับคู่ชิงไม่น่าแบ่งกันนะครับ ไม่แบ่งครับ แบ่งไม่ได้ครับดูสิครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
แบ่งยังไงครับ มวยใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอ้โห
สิบสาม
ไม่แบ่งแน่นอนครับ
สิบ
สิบสามต่อสิบครับ ขอนแก่นนะครับ รางวัลที่หนึ่งมันก็หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
เปลี่ยนทรง
ที่สองแปดพันที่สองแปดพันนะครับ ที่สามห้าพันที่สี่สามพันนะครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับเจ้าโป้งว่าไงตัดไป โอ้โหพี่ท็อปเปิดนิ่งมากครับโอ้พี่เสกยกห่างนิดนึงโอ้ครึ่งรอบ
เกี่ยว
โอ้
ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่ครับ ดาบสองไหมพี่เสกโอ้โหพี่เสกซัดเองเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
โอ้โหสุดๆครับ โอ้โหพี่เสกอีกแล้วครับพี่เสกจัดสองสามลูกแล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โหยิงมวยใหญ่จริงๆครับพี่เสกครับท็อปเสกครับคู่นี้ครับ แชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ย่านตีว่าเอื้อย
อีกแต้มเดียวเกม
แบม
มันเอาหัวบ่ครับ
สิบเอ็ดสิบสี่
กันหัว
สิบเอ็ดสิบสี่ครับ
เพราะว่าผมว่ามีเหตุเปียกหรอกครับ
ครับ โอ้โหยังบอลเสิร์ฟออกครับ
สิบห้าสิบเอ็ดเกมเป็นหลังเป็นแดน
เกมครับเซตแรกครับ พี่ท็อปพี่เสกสรรชนะเจ้าโป้งและเจ้าบอลนะครับด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบเอ็ดแต้มครับอืมนี่ครับเสกท็อปครับ รอชมเซตสองครับ นี่ครับเจ้าโป้งบอกว่ามาครับ
สอง ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงเป็นฝ่ายส่งลงสนามของดินพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ โอ้โหตัดไปทางเจ้าโป้ง เปิดปิ้นนิดนึง เจ้าบอลน้อย โอ้โห โดดรอครับ เป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลไอ้นะครับพี่ท็อปจันทร์โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
โอ้โหสุดๆครับ
หนึ่งศูนย์
กินน้ำก่อน ครับผม
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
สวัสดีครับ
พี่ท็อป โอ้โห ตัดไปครับ เจ้าบอลน้อยลากเล่นเองครับ
ผู้ชิงชนะเลิศครับ
โอ้โหสุดๆครับบอลน้อยลูกนี้
เจ้าบอลน้อย
แดนน้ำส้มได้แต้ม
โอ้
กับเจ้าโป่งนะครับเดี๋ยวฝั่งทางนี้นะครับ เป็นพี่เสกสรรทับทองนะครับ
แชร์แล้วครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งเท่า
จับคู่วันนี้มาจับคู่กับพี่ท็อปจันทบุรีครับพี่เสกสรรเสิร์ฟลูก
นะครับ สำหรับท่านแชร์นะครับ
ออก
ออกนะครับ
ลูกออกครับลูกนี้
แดนน้ำส้มได้แต้ม
แดนน้ำส้มได้แต้มครับ
กดไลค์กดแชร์ก็ได้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับโคล่าครับ
เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผม
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ ตัดมาว่าไงครับพี่เสกหนึ่งพี่เสกสองพี่ท็อปจันทบุรี โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
อืม
ตะกี้เลยครับ
พี่เสกพี่ท็อปเสิร์ฟดีกว่าครับ
โชว์เลยครับ สมุทรสาครชัดเจนครับว้าย
ใช่ครับลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟทำงานดีกว่ามากครับ ถึงพี่ท็อปพี่เสกนี่โอ้โหสุดๆครับ
สองเท่า
เลยนะครับ
สองเท่าครับเสิร์ฟฟรีครับ
ฝั่งทางนู้นเป็นไงบ้างครับ
เจ้าบอลตัดมาโอ้โหพี่เสกหนึ่งพี่เสกสองท็อปจันทบุรีโอ้โห
โซนอีสานเป็นกำลังใจให้กับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
สุดๆครับ
สาครด้วยนะครับ
แบมแบมพี่คงจะเตะได้ท่าเหมือนพี่ท็อปอยู่นะ
ครับ
สอง
เนี่ยนี่ดิ
สาม
ผมก็บอลหน่อยไทยเดียวกันเลยดิ
นี่แหละครับ
ตัวฝันมันมันนี่ตัวคือพอท่านนอนตัวคือฝันโป่งมาไปเสือมากครับ เสียยก
พี่เสกเล่นเองเอาอีกแล้ว
ลูกสองไอเสียเด็ก
โอ้โห เก๋าจริงครับลูกนี้โอ้โห
ดี ก๋วยเตี๋ยวเหลวงได้แต้ม
มาแล้วครับพี่เสกครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้โหโชว์ลูกเก่าให้เห็นเลยครับ โอ้โห โอ้โหอย่าโป้งอายครับตรงนี้ โอ้โหดีครับดูสิครับ
สี่สอง
สี่ต่อสองครับ พี่ท็อปตัดยอดไป เจ้าบอลบอกว่าลากเล่นเอง โอ้โหเจ้าบอลครับ โอ้โห
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เตะหนักเตะแรงครับณัฐพลเคลือบนอก สวัสดีครับคุณณัฐพลเคลือบนอกครับสวัสดีกล้วย
สี่ สาม
จารุนวัดครับ โอ้โหบอลน้อยโอ้โหเกือบติดเกี่ยวพี่ท็อปครับโอ้โหเตะดีครับเจ้าบอลน้อยครับเตะอยู่ไหนครับร้อยเอ็ดครับ
เจ้าเต๋าลมโชยด้วยนะครับ
สองสองท้ายคอร์ดมันสุดๆแล้วครับตะกร้อสุดยอดครับ ถ้าเก่งบอลน่าจะมันแน่นอนครับสี่เท่าครับ
สี่เท่า
เก่งบอลท็อปเสกครับ มันแน่นอนสี่เท่าว่าไงครับโอ้โหเจ้าโป้งนิ่งมากครับ โอ้โหโอ้อ๋อไอเสกไหมเฮ้ยสิเกี่ยวอีกอยู่
แดงน้ำส้มได้แต้มเปลี่ยนทรง
โอ้แน่นจริงๆครับพี่เสกครับเกือบติดเกี่ยวครับเมื่อกี้เจ้าบอลก็เตะหนักแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ เสียดายโอ้โหเจ้าโคล่าเสียดายครับ มาเลยครับโคล่านะครับมาดูนะครับ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ เอาพี่เสกแกะรองเท้าพี่นิดนึงโอ้ตามยก พี่ท็อปโอ้โหดูสิครับ
ดี
ดูพี่ท็อปสิครับ
เดี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
ลูกเก่าสิครับ พี่ท็อปครับ อืมท็อปท็อปเสกครับ เอออ่าท็อปเสกเอาแล้วครับ
ห้า เท่า
โอ้โหเจ้าโป้งตัดมาโอ้โหไม่ข้ามครับ
เสียคุณเจอไม่หลวงได้แต้ม
สี่ร้อยท่านชมครับ แชร์ด้วยครับ
ห้าหก
ห้าต่อหก
จุงกระไม่องบองประโอนประกบคะเนีย
โอ้ พี่เสกยก
บาโจ
พี่ท็อป โอ้โห นะครับ
ดี
เรียบร้อยรีไลครับลูกนี้
คุณเจอไม่หลวงได้แต้ม
เรียบร้อยครับ มันสุดๆครับสองสองท้ายคอร์ด
เปลี่ยนทรง
เกิดเหตุก่อนครับ โอ้น้องโคล่าครับ
เจ็ด
เสียดายนะครับบัตรเหตุเจ็ดต่อห้าครับ
ห้า
ตัดไปโอ้ลูกเสิร์ฟครับ โอ้ชักเลยครับเจ้าบอลโอ้เจ้าโป้งโอ้ได้แต้มครับ เจ้าโป้งได้แต้มเฉยครับลูกนี้
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เอาแล้วครับโอ้โหสุดๆครับ
หนาวครับ
หนาวมากๆเนาะเจ้าแบมแก้ไหมตัวนี้ต้องแก้ให้ได้
แกครับ
ต้องแก้ให้ได้เด้อ
คืนนี้ไม่ได้เตะผมไม่นอนครับ
นอนไม่หลับ
เจ็ดหก
สามลูก
เจ็ดต่อหกครับ
สามลูกสุดท้ายเสียบโคตรดี
เอาแล้วครับ โอ้ยออกครับลูกนี้ นิดเดียวครับ
ออก
อืม พี่ท็อปครับ ยัดเข้าช่องกลางเลยครับถึงพอสุด โอ้โห สั่งได้ครับเจ้าเจนครับ
เจ็ดเท่า
สั่งขวาสุดซ้ายสุดครับ โอ้โหลูกนี้ เจ้าโป้งยกไม่ดู บอลน้อย โอ้โหบอลน้อยก็เตะดีครับ
เสียมาได้ยังไงวะ
จังหวะ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เตะดีครับบอลหน่อย
หลุมเสียเป็นตาเจเลย
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับ
แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับบอลน้อย โอ้โห เสิร์ฟออกครับลูกนี้
ออก
นิดเดียวครับ เสิร์ฟดีแล้วนะครับบอลน้อยลูกนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆนะครับคนละหนึ่งดวงเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ
แปดเท่า
แปดเท่าครับ จัดไปครับเจ้าพงตัดมาพี่ท็อปเปิดง่ายๆครับพี่เสกยกพี่ท็อปจันทบุรีโอ้โหเรียบร้อยครับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
ท่าเดียวกันเองอ้วนไง แต่เตะชัวร์มากนะพี่ท็อปเนาะเตะแม่นมากเลย
แปดเก้า
แปดต่อเก้าครับ แต่แน่นจริงๆอะเปิด โอ้โห
โอ้ย
สุดๆครับ
แล้วสิเสียไปนาเลย
ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวง ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เตะดีมากครับ พี่ท็อปครับ
สิบแปด
สิบต่อแปดครับ โอ้โห ลูกเสิร์ฟครับป๊าดเสิร์ฟไหมไอ้ท็อปไหม
ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวงได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับทั้งไอ้เสกทั้งไอ้ท็อปเลย เสิร์ฟฟรีไหม สุดๆเลย มาดูวงเสิร์ฟพิเศษครับ
โคตรแม่นเลย
ยิงหน้าซ้ายหน้าขวาเลยนะครับ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ดูสิครับ โอ้โหยกโป้งโชว์ความนิ่งครับ โอ้โห ยังจะติดเกี่ยวพิเศษอีกครับ
แต่น้ำส้มได้แต้ม
อืมอำเภออะไรครับอำเภอเกษตรวิสัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบคุณก็แชร์ด้วยนะครับโป้งนิ่งมากครับ เป็นกีฬาที่รักที่สุดขอบคุณที่ในสดครับ
สิบเอ็ด
ครับผมเขตอยู่จังหวัดไหนครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับสิบเอ็ดต่อเก้าครับ
เก้า
ท็อปจันโอ้โหพี่ท็อปนิดเดียวครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
อะไรยูทูบเบอร์นี่
อะไรครับ
นี่
ไม่ครับไลฟ์ทางเพจ
อ๋อคอนเทนต์อยู่แบบนี้เนาะ
ครับ ครับ
ผมมุ่งครับผมเพิ่งเปิด
โอ้ย
สิบสิบเอ็ด
ในเฟซบุ๊กเลยโอ้ตัดมาโอ้โหออกครับเรื่องนี้ยัดเข้าช่องกลางครับ
ออก
แต่พี่เสกกับพี่ท็อปก็กักกันนะครับ เมื่อกี้แต่ลูกมันออกครับ
เหงา
ยัดเข้าช่องกลางเลยครับ
สิบสิบสอง
สิบสิบสองครับ วันน้อยตัดมา อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหยกให้พี่เสกพี่เสกโอ้ไม่ข้ามครับ
แดงน้ำส้มได้แต้ม
เอาแล้วครับสิบเอ็ดสิบสองแล้วครับตอนนี้
เอ็ดสิบสอง
บักแบม
สิบเอ็ดสิบสองครับ
มึงอะ
มึงมั่งไปกู
มากไปพี่เสกยกพี่ท็อป โอ้โห เดินเข้ามาสองคนก็ไม่โดนคน
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
บ้าง
โอ้โหเจ้าโป้งครับ
โอ้ยเจนเอ้ยกูว่ามันซ้ำแก้วนี่แหละใสคัก
ใช่ครับ
อืม
เขาแหละ
เขาใส่ใส่ตัวเอทีเอ็มอยู่ใส่
สิบสามสิบเอ็ด
คือเทียมแตก แตกสิบสามต่อสิบเอ็ดพี่เสกโอ้โหตัดหน้าซ้ายจะบอลน้อยเลยครับ โอ้โหพี่ท็อปครับ เชือดง่าย ๆ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่หลวงได้แต้ม
โอ้โหมาแล้วครับสิบสี่ต่อเท่าไหร่แล้วสิบสองครับจะเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับ อยู่ที่พี่ท็อปแล้วครับ
อีกแต้มเดียวเกมสิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับโทษทีครับ เดี๋ยวโป้งโหนิ่งมาครับเดี๋ยวโป้ง โอ้
สิบห้าสิบเอ็ดเก
เกมนะครับ
มก๋วยเตี๋ยวแม่หลวงชนะสิบห้าต่อสิบเอ็ดสรุปผลการแข่งขันก๋วยเตี๋ยวแม่หลวงชนะสองต่อศูนย์เซต
พี่เสกพี่ท็อปชนะ เซตที่สองสิบห้าต่อสิบเอ็ดแต้มครับสองเซตรวดครับ สกอร์เดิมเลยครับ <laughs> สองเซตครับ โอ้โห สุดๆครับท็อปเสกครับชนะบอลโป้งครับ